อ่ะอ่ะอ่ะทีนี้ก็ถือว่าเติบโตนะทุกคนทำแค่สามเดือนนะแรกๆมัน มันก็ไม่อาจที่จะมันไม่อาจได้เยอะหรอกแรกๆถูกปะแรกๆได้
อืม
ใช่ค่ะ
เดือนเท่าไหร่แรกเดือนแรกได้เท่าไหร่
เดือนแรกเดือนแรกได้แค่พันกว่าบาท
เดือนแรกพันกว่าบาท
เดือนแรกพันกว่าบาท <laughs> เอาจริงๆปะเนี่ย
หมายถึงที่จอบนี่เหรอ
จริง
อ่ะมึงทำมากี่เดือนละ
ก็ ถ้าทำจริงจังอะสามเดือนก่อนหน้านั้น
อ๋อทำจริงจังสามเดือนแต่เดือนแรกได้พันกว่าบาทเพราะว่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทำ
ใช่เพราะก็ยังเก็บเก็บของ
แล้วก็อาจจะยังไม่เก่งด้วย
ก็มันทำงานประจำไง
อ่า
ใช่
ทำมาฝึกงานแล้วก็
ใช่แล้วก็เดือนแรกอยู่ในช่วงเรียนรู้อยู่
ใช่
ลาลาออกมาปุ๊บก็มาทำพอพอเดือนที่ทำฝึกแรกๆเนี่ยได้เท่าไหร่เดือนเดือนต่อมาที่แบบฝึกแบบว่าไม่
เก้าเก้าพัน
อืม
อ๋อได้เก้าพันแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ทำงานประจำ
ใช่ค่ะ
อืมก็มีเวลามากขึ้น
ถูกปะล่ะเออมีเวลามากขึ้น
อ่ามาเรียนรู้ Droprich มากขึ้นแล้วก็
แล้วเดือนต่อมา
เดือนต่อมา drop แปดพัน
อ่า
เดือนต่อมาเอ้าแล้วทำไมเดือนนี้มันพุ่งอ่ะ
ไม่รู้อ๋อเดือนเดือนก่อนๆหนูน้อยหนูไม่
อ๋อ
อ๋อ
จริงจังเท่าไหร่
อ๋อเดือนเดือน
ใช่
อืม
เดือนแรกได้เก้าพันเดือนต่อไปแปดพันก็เห็นช่วงนั้นมึงรายได้น้อยๆนี่
ยังเล่นอยู่ ใช่ ใช่
แล้วทำไมมันอยู่ๆถึงมาพุ่งมาหกหมื่นเพราะว่ามึงคิดอะไรอยู่
อืม พอเริ่มจริงจังใช่ไหมที่เราบอกว่าสามเดือนเนี่ยพอเริ่ม
ใช่
ทำไมมันถึงทำไมทำไมก่อนที่แปดพันไอ้เก้าพันแปดพัน
จริงจังก็เลยแบบ
แล้วอยู่ๆทำไมพุ่งมาหกหมื่นมึงไปทำอะไร
ก็โดนบอส
กูด่ามึงเหรอ
บอสไม่ไม่นะ
อีเสือมึงโยนมาให้กูหมดเลย
ไม่ใช่ก็บอสแบบบิวบิวในกลุ่มอ่ะก็คือส่งโปรนู้นโปรนี้แล้วก็มีโปรไปเที่ยวด้วยแล้วหนูก็บ้าคลั่งตอนตอนที่มีโปรไปเที่ยวหนูก็เลยแบบบ้า
อืม
อืม
บ้าบ้ามา
อืม
หนูเลยที่บอกว่าต้องไปเที่ยวให้ได้มันจะได้แบบทำมันเปลี่ยนความรู้สึกแล้วใช่ไหมหนูก็แบบอยากไปอยากไปหนูก็เลยแบบทุ่มเต็มที่เลย
เออ
ยิง
เออ
ที่จะได้ไปเที่ยว
แอดด้วยไหม ยิงแอดด้วยไหมตอนที่
อืม
ตอนแรกยิงไม่เป็น ยิงไม่เป็นเพิ่งมาหัดยิงแล้วเนี่ย
อืม อืม
ใช่
ตอนนี้ยิงวันละเท่าไหร่
ยิงมันหกร้อย
หกร้อยรายชื่อเข้าวันละ
อืม
ห้าหกสิบ
ห้าหกสิบชื่อ
ห้าหกสิบชื่อ
ใช่
ถือว่าเยอะนะถือว่านี่จากคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะพี่ต่าย
อืม
ทำอะไรไม่เป็นทำกับข้าวทำนู่นทำไม่เป็น
ผมว่าน่าน่าจะเหมือนกับทุกคนนะที่เข้ามาแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นเลย
เออมันก็ไม่มีใครเป็นตั้งแต่มันอ่ะให้กำลังอ่ะมึงลองจะแนะนำเพื่อนๆหน่อยอ่ะถ้าทำจริงๆจังมึงว่าประสบความสำเร็จไหม
แบบเพิ่งเริ่มอ่ะเออเพิ่งเริ่มอ่ะเพิ่งเริ่มอ่ะ
ประสบความสำเร็จ
แต่ต้องมีเวลาให้
พูดดังๆพูดดัง
มั่นใจมาก
มันนะ
ใช่อ่าถ้าทุกคนนะคะที่จะจริงจังกับมันนะคะไปแนะนำให้เข้าไปเรียนรู้ฝึกฝนนะคะ ในกลุ่มเยอะๆเลย ถ้าเราแบบทำแรกๆนะคะ อย่าเพิ่งแบบนอยอย่าเพิ่งแบบอุ้ยทำไปคนอื่นมีรายได้นะคะ เรายังไม่มีรายได้เลยอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ารายได้ที่เรามาเนี่ยเราต้องมาด้วยความสามารถของเรานะคะ ถ้าเราไม่เก่งขึ้นหรือว่า หรือว่าเราไม่ฝึกนะคะ มันก็รายได้ไม่เติบโต เหมือนไปอะโหบ้ามากช่วงแรกฟังบอสทุกวัน
ๆอืม
อะฟังทุกเวลาเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ฟัง แต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆอะคือแนะนำให้เข้าไปฟังบอสในกลุ่มเลย แล้วก็เรียนรู้วิธีเกี่ยวกับการขาย แล้วก็ยิง ad นะคะ ไปก็เริ่มทำแบบนี้ แต่ก่อนก็ยิง ad ไม่เป็น เข้าไปเรียนยิง ad ใน YouTube เอง
เรียนฟรี
ใช่ เข้าไปเรียนใน YouTube ไม่มีข้ออ้าง
คือถ้าคนมันจะเอานะมันก็อ้างอะถูกป่ะนี่ก็เรียนฟรีนะไม่ได้เสียเงินนะแบบ
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะ
ก็ขนไฟเอา
ไม่ได้แบบ ใช่ค่ะ คือหนูเข้าไปเรียน
ไม่ต้องพูด
เยอะแบบไปเสร็จ
เข้าไปเรียนรู้การขายในทุกกลุ่มอะทั้งใน
เจ้าเลย
YouTube แล้วก็เรียนยิง ad หมดทุกที่เลย ก็คือเรียนรู้มาด้วยตัวเองไม่ได้แบบไปแบบเฮ้ยทำไมมีคนโน้นคนนี้มาสอนไม่เคยไม่เคยแบบ
เออ ก็แค่ต้อง ก็ต้องหานั่นแหละหาแหละอ่ะตอนนี้มึงจะเพิ่มยิงมาแล้วเท่าไหร่
ใช่ ตอบไม่ทันหนูหาแอดมินมาก่อน
ตอนนี้ตอบไม่ทันเหรอ
<laughs> ใช่
อีสัตว์เอาให้อัดเข้าไปอีกพันหนึ่ง
อืม
เป็นวันละพันใช่ไหม
อีดอกมึงจะ มึงจะเอามึงไปซื้อตอนไหนรถอ่ะ อ่ะมึงสมมติถ้ามึงไม่มีปริมาณแล้วมึงจะมึงจะไปได้เงินตอนไหนอ่ะตอนเนี้ยตอนเนี้ยมึงได้หกหมื่นมึงลองทำคูณสามไปดิมันจะได้เท่าไหร่
พันหนึ่งแสนแปด
แสน
เออ แสนแปดลดผ่อนเดือนละสี่หมื่นเองนะรถเบนซ์
เอาหรอทำไมถูกจัง
ไม่ถึงด้วยสามหมื่นก็ผ่อนได้แล้ว
เบนซ์ผ่อนรับเดือนละประมาณสี่หมื่น
อืม
อืม
ดาวล้านหนึ่ง ถ้ามึงอยากได้เร็วอ่ะมึงก็ต้องเยอะต้องใช้เงินเยอะถ้าแต่ถ้ามึงไม่อยากได้เร็วมึงก็ใช้เงินวันละหกร้อยไป
อืมก็อยากได้รถเบนซ์
อ่ะพรุ่งนี้พาไปจอง
อ่ะไม่ต้องง่ายๆอ่าทิปยิงวันละหกพันเนี่ยเขาได้วันละสี่ห้าหมื่น
ไปจองพร้อมพี่พี่ต่าย อืม
ถ้ามึงยิงหกร้อยมันก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว
อืม
มันวิ่งวันละพัน
แล้วแต่คือมึงไม่สามารถทำงานคนเดียวได้มึงก็ยิงคือตอนเนี้ยมึงแค่ขาดปริมาณ
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมติว่าถ้ามึงมีไปสักสิบคนนั่ง ไปหนึ่งไปสองไปสามตอบให้มึงมึงก็ยิงไปดิสามพันห้าพัน
อืม
มึงถ้าถ้ามึงมาตันเฉพาะมึงตอบไม่ทัน
ใช่
เออทำไมไม่มีไปสักสิบคนนั่งแล้วก็นั่ง มึงก็นั่งดูไปดิแอดมึงก็อยู่ที่นี่
อืม
เอาคนมานั่งสิบคนเหมือนพนักงานประจำก็ตอบดิ มึงก็รู้นี่ว่าตอบยังไง
ใช่
แล้วก็เอาทุกคนมารวมอยู่ในเพจไปได้ถูกป่ะมึงก็ใช้เพจมึงมึงถูกป่ะแล้วก็เอาทุกคนเข้ามารวมในเพจทีนี้หลังบ้านสิบคนตอบ ก็ก็ไม่เห็นเขาไม่รู้ว่าใครตอบนะสิบคนแต่ก็เห็นแค่หน้ามึงที่ตอบ
อ่าฮะ
เออก็จะง่ายกว่าไหม
อ๋อเขาคิดว่าเป็นเราหมด
ก็ต้องเป็นมึงหมดที่อีสานเพจมึงไหม
อืม
โอ้ยเนาะ อันดับแรกนะ ยิง ad ให้หนักได้เงินมาก็ซื้อ โน้ตบุ๊กสักเครื่อง อ่ะโน้ตบุ๊ก เอ็ม วัน นะพี่ต่ายตัวสี่หมื่นอ่ะมึงเท่แล้วมึงก็เอามาใส่เออ MacBook อ่ะ มึงเอามาใส่ตรงไอ้อะไรนะไอ้คอลเลกชันตรงนั้นบอกว่าทำ Droprich ได้อันนี้เครื่องหนึ่งห้าหมื่นไว้ทำงานได้ ad ได้ภาพลักษณ์ได้โปรโมท หลังจากนั้นก็อัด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 ก็ไปจอง
อืม
อืม
ก็แค่นั้นมึงต้องเอานี่มาสร้างความน่าเชื่อถือก่อนมึงเอา MacBook มาอัดคลิปไปถอนเงินอัดคลิปไปซื้อจบอ่ะง่ายๆอ่ะตอนนี้
อืม
ตอนตอนนี้นะ อ่ามึงยิงหกร้อยถูกป่ะหกร้อยหกร้อยหกร้อยมึงได้หกหมื่น มึงลองอัดเข้าไปดิสักวันละสองพัน อ่ะคิดง่ายๆเอาแค่นี้ วันนี้วันอะไร
วันพุธ
วันพุธพรุ่งนี้มึงไปยิงสักพัน
ค่ะ
แล้วมึงคิดง่ายๆว่าวันพรุ่งนี้จะเก็บให้ได้สักห้าพันแล้วมึงเอาห้าพันนั้นอ่ะอัดเข้าไปหมดแล้วพรุ่งนี้เก็บ แค่นั้นเอง
ได้มาห้าพันอัดหมดเลย
เอ้ามึงเก็บไว้ทำควยอะไรอ่ะ แล้วมึงทำอย่างเงี้ยแล้วพอมึงได้กลับมาอีกสักหมื่นนึงแล้วมึงอัดปุ๊บดีไม่ดีมึงได้ห้าหมื่นสามวันมึงได้โน้ตบุ๊กแล้ว
อืม
ก็สามวันมึงได้โน้ตบุ๊กแล้วนะมึงได้ฟรีๆแล้วนะโน้ตบุ๊ก ถูกไหม
ค่ะ
ก็แสดงว่ามึงเริ่มแค่เท่าไหร่สองพันแต่มึงวนเออ แค่ขาดปริมาณถ้ามึงทำเร็วมันก็ได้เร็วทำช้าก็ได้ช้า
ถ้าหนูหกร้อยไปอย่างงี้มันก็เหมือน อย่างนี้ใช่ไหมพี่ปุ๊
อีที่มีคนตอบสิบเก้าคนมึงจะทันมันหรอ
ไม่ทัน
อ่ะง่ายๆมึงอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆง่ายๆนะมีนาอยู่สิบไร่เกี่ยวข้าวคนหนึ่งกับเกี่ยวข้าวร้อยคนวันไหนเสร็จเร็วกัน
ร้อยคน
อีเหี้ยแล้วมึงจะไปก็เหมือนกันประมาณหลักการอ่ะแอดมินสามสิบคนกับมึงคนเดียวมึงจะไปสู้
อือฮึ
แอดมินสามสิบคนได้ยังไง อ่ะยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายคิดง่ายๆคิดภาพตามนะมึงมีคนสามสิบคนที่ช่วยมึงสมัครลิงก์ มึงคิดดู ยกง่ายๆคนนึงรับสมัครคนในห้าสิบมึงมีสิบคนมึงก็ได้ห้าร้อยลิงก์แล้ววันหนึ่งนะ จริงไหมล่ะ
จริง
เออแล้วทำไมต้องเป็นมึงคนเดียวที่ได้ทำ
แอดมินต้องเข้าแล้ว
เอ้าถ้ามึงช้ามึงก็ไปช้า มึงก็ได้รถช้า
เข้าวันไหน
เออ
เข้าวันไหนแอดมินต้องเข้าเข้าวันไหน
ก็ต้องมาโพสหาแล้วพี่ <laughs> เดี๋ยวหนูไปถามเดี๋ยวมีหนูมีคนรู้จัก
ต้องเข้าเลย
ต้องเข้าเรื่องอัดเลย มึงถ้ามึงไปบอกว่าโพสหา ชาติหนึ่งกว่าจะมา
ตอนนี้ก็มีน้องเขาช่วยอยู่
ถูกป่ะ ถ้าถ้ามึงจ้าง หรือให้มากกว่าที่เขาได้ทำไมเขาจะไปอยู่กับมึง
อือฮึ
ถูกไหมเออสมมติถ้ามึงมีคนเงินเดือนเก้าพันออกมาดิ
ค่ะ
อายกตัวอย่างเช่น มึงยกตัวอย่างง่ายๆนะ คนหนึ่งเงินเดือนเก้าพันมึงให้เขาสามร้อยบาทแต่สมมติเขามาอยู่กับมึงโอเค วันหนึ่งเนี่ย มึงว่าเขาทำเงินให้มึงได้สัก หนึ่งคน ถ้าเขาปิดให้มึงได้สามโปรมึงได้สามสี่พันมึงจ่ายเขาสามร้อยเองต่อวัน
น้อยไป แล้วก็ให้ค่าคอมเขา
เออแต่ความหมายก็คือมันไม่ขาดทุนไงมึง
ใช่
โอเค
ค่ะ
อ่ะลอง
อ่ะ อยากฝาก
มึงยังไงฝากยังไงเนี่ยทำมาสามเดือนได้เดือนที่หกหมื่นอ่ะ
อ่ะอยากอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาว Droprich บ้างไหมแนะเอ่อให้กำลังใจหรือแนะนำอ่ะคือเราก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย มาเป็นคนใหม่ที่ไม่มีตังค์ไม่มีรายได้ แล้วก็ใส่ใจตุ้มหม้อข้าวตัวเองแล้วก็มาลุย
ก็
Droprich เนี่ยอ่ะช่วยฝากเพื่อนๆทุกคนที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้หน่อย เราพัฒนาตัวเองยังไงหรือมีแนวคิดยังไงอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ ก็ สำหรับอ่าพี่ๆนะคะ ท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ขอให้อยากให้นะคะไปเรียนรู้เยอะๆนะคะ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราทำในธุรกิจเนี้ยเราอยากที่จะเติบโตนะคะ เราก็ต้องเก่งขึ้นนะคะ ก็คือ <laughs> จากที่ไปเนี่ย ก็ตอนแรกก็มีรายได้จากงานประจำนะคะ แค่เดือนละ เก้าพัน บาท แต่เราเนี่ยมาทำที่ Droprich นะคะ เราก็เริ่มมีรายได้ ตอนแรกเนี่ยไปก็ไม่ได้มีได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะเลย
เอาเงินมีเงินเท่าไหร่
ไม่ไม่มี
เลยเฉยแบบเฉย
ฮะ
คะตอนแรกที่มาเหรอ
ฮะ
ตอนแรกที่มาเหรอคะพี่
ตอนแรกมามีเงินเท่าไหร่
ตอนแรกมามีเงินไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะมึงเงินเท่าไหร่
ห้า
เติมเติมก่อนไหมอีกสัก
ห้าหกหมื่นโอ้ยน่าได้หนูเติมก่อนมาได้
อ่า
จะได้ไม่ขืน
อ่ะไป
อืม
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เอามึงจะไปแล้วเหรอ
เอ้าพี่บอกไป
ไปก็คือพูดไป
เอาเหรอ
ไม่ใช่มึงไป แต่พูดไปก่อน
อีสัตว์ยังอ้องอยู่เลย
เออ
ไม่สมควรได้เดือนละหกหมื่นจริงๆไม่สมควรเลย
คิดดูว่าหกหมื่นยังอ้องขนาดนี้นะฮะ เออแนะให้กำลังใจหรือแนะนำเพื่อนๆหน่อย
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ
เออ
มาลุยด้วยกันนะคะ
อืม
มาทำกับ Droprich เต็มที่เลยนะคะ ถ้าเราอยากที่จะเติบโตในธุรกิจเราก็ต้องเรียนรู้ อ่ะ
มึงว่ามันง่ายไหมไม่ไม่ไม่ยากว่าพันกว่าบาทก็เริ่มได้แล้วแต่แบบ
ไม่ยาก ใช่ มันไม่ยากนะคะ ก็คือถ้ายิ่งเรามาเรียนรู้ ถ้าทำ Droprich จริงๆอ่ะมันไม่ยากนะคะ ทุกคน
อืม
คือ จากแรกๆที่เราบอกว่าอุ๊ยกลัวทำไม่เป็นทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราจะทำจริงๆอ่ะเราจะใฝ่ ใฝ่ใฝ่หาของมันเองอ่ะก็คือเข้าไปเรียนนู่นเรียนนี่เรียนเรียนตามสื่อต่างๆ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมารอแค่ให้คนบอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราไปเรียนรู้หาเรียนรู้ของเราเองเลยถ้าเรามีความใฝ่ฝันจริงๆ
อืม อืม อืม
ที่จะสำเร็จนะคะ
อืมอ่ะ
ตอนแรกมันก็ยิงยิงไม่เป็นเลยนะ ad
โอ้ไม่เคยยิง
อืม
ad ไม่รู้ด้วยซ้ำยิง ad คืออะไร
ad คืออะไรรู้ไหมตอนแรก
อืม
ไม่รู้
อืม
อ้าวมึงทำยังไง
หนูก็ไป search ดูเลยหนูบอกยิง ad ยิง ad คืออะไร
ใน YouTube เหรอ
ใช่ค่ะ ใน YouTube ก็ตอนแรกก็บอกว่ามียิง ad สอนในกลุ่มหนูเข้าไปดูในกลุ่มพอดูในกลุ่มก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหนูก็ไปดูใน YouTube ด้วยอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ก็หาเหมือนหากินน่ะ
ค่อยๆรู้เรื่องมาเรื่อยๆ ใช่แล้วหนูก็ไม่มีโน้ตบุ๊กอะไรหนูก็ไปหาวิธีการยิงในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
เบียร์อีกแล้วชิวสุดครับ <laughs> อย่าง ผมที่มีคนรู้ด้วยว่า
อ่าอ่ะก็
พี่บิ๊กมาเขาก็รู้เลยว่าเบียร์
<laughs> มานิดก็ตอนนี้ก็เดือนนี้ก็ได้หกหมื่นนะครับแต่คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองฝึกฝนดูไลฟ์ทุกวันถูกไหมแล้วก็จดไลฟ์ตลอดดูไลฟ์ทุกวันจดไลฟ์ตลอดแล้วก็พัฒนาตัวเองหาความรู้เพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับจนทำให้ตอนนี้มานิดเองก็เดือนนี้มีรายได้หกหมื่นกว่าบาทนะครับก็วันนี้ก็มานิดก็แบ่งแบ่งมาแบ่งปันเรื่องราวมาให้ไอเดียต่างๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนวันนี้ที่
ดูทุกวัน
เดือนหน้ายิงหกหมื่น
ยังดูไลฟ์อยู่นะครับ
สองพันสองพันสองพัน
อืม
วันละสองพัน
อืม
มึงยิงหกหมื่นมึงว่ากำไรจะเท่าไหร่ล่ะ
โอ้แสน
โอ้โห
เป็นแสน
สี่สามสี่ห้าแสน ถูกไหมก็ยิงไปดีวันละสองพันสองพัน
อืม
เท่าไหร่ไม่ต้องไปสนใจมึงยิงไปเลยมึงยิง ad หกหมื่นมึงว่ากำไรเท่าไหร่ มึงเรื่องคนค่อยว่ากันเอาทำให้มันมีปัญหาก่อนเอาแบบเย็ดเนี่ยชื่อมันล้นไม่ใช่แบบรอคน
ค่ะ
ถูกปะเพราะว่ามึงไม่ยอมให้ชื่อเสียอยู่แล้วมึงยิงก็มาเถอะแล้วค่อยหาคนมานั่ง
ค่ะบอส
โอเคมีอะไรแชร์ไหม
อืม
ไม่มีแล้ว
อ่ะอยากได้รถอะไรนะประกาศให้เพื่อนๆรู้หน่อยประกาศ
อยากได้รถเบนซ์ค่ะ
อ่ามานี้อยากได้รถเบนซ์นะครับแล้วก็มานี้จะซื้อรถเบนซ์ให้เพื่อนๆดูนะครับ
กี่เดือน
อ่า
กี่เดือน เอาเหมือนพี่ทิพย์ได้สามเดือนดีกว่า
ก็ใช้เงินดิใช้เงินหนักเข้าไปดิ
ตื่นเต้นเอาสามเดือนค่ะทุกคน ประกาศได้ตรงนี้เลย
ประกาศประกาศไปแล้วนะไอสัตว์
สามเดือนนี้มามานิดจะซื้อเบนซ์นะ
รอประนามชื่อ ชื่อเฟซมันอีมานิด เข้าไปส่องได้
อ่าชื่อมานิดเลย
ถ้ามันไม่ซื้อต้องเข้าไปถล่มมัน ก็อยากได้เบนซ์นะคิดว่าได้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ความมั่นใจ
ร้อย
ร้อยเหรอ
ใช่ร้อยเลยเต็มร้อยดิพี่มีมีให้เติมอะไรอีกล่ะ
อะไร
เตรียมตัวดูมานิดขับเบนซ์นะครับแล้วก็จะสวยกว่านี้นะเพราะว่า
เออเบนซ์ กูแนะนำนะมึงไปซื้อมึงไปซื้อมาซื้อมา
มี มี มีศัลยกรรมด้วยนะทุกคนมานิดเตรียมตัวจองแล้วศัลยกรรมนะครับโปรโมชั่นศัลยกรรม
เอาโมเดลบอกทุกวัน โอ้แล้วกูจะโกหกทำไมไปซื้อมาตั้งดิไอสัตว์
อืม
เห็นทุกวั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 นมันก็ได้มันอีทิศมันสั่งจิตมันเห็นไหม
อืมมานิดจะไม่ใช่คนแบบนี้แล้วนะต่อไปจะสวยและรวยมากนะครับอืม
เออไปทำจมูกนี่ ศัลยกรรมก็ไม่ไม่เยอะทำนิดหน่อยเองทำทำจมูกทำตาทำปากทำ
อืม
ไม่เยอะหรอกพี่ทั้งหมดทั้งหน้า
หูทำตาทำ
ทำไม่เยอะหรอกตัดคอตัดคอออก
สูตรยิงแอดอ่ะมีคนขอสูตรยิงแอดมีด้วยเหรอมีไหม
ไม่มีหนูยิงในโทรศัพท์ปกติธรรมดาเลย
อย่างนี้อ่ะ
ไม่ผมว่านะยิงไปก่อนเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าต้องแก้ตรงไหนคือแต่แต่
ใช่
เดี๋ยวมึงใช้โทรศัพท์ยิงเหรอ
ขอให้เริ่มยิงก่อน
ยิงโทรศัพท์ไม่แหละ
อย่างเหี้ย
อืม แต่ขอให้ยิงก่อน
ต้องซื้อคอมนะจะได้ภาพลักษณ์ ใช้เป็นไหม
ใช้เป็น
MacBook เชื่อกู
ใช้เป็น
มึงเคยไปจับมึงเคยไปลองยัง
อย่าง
เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้
ไหน
นี่ตัวนี้ MacBook ตัวสีนี้
ไหนวะ
นี่ไงไอ้สีนี่ไง
เขาถามว่ายิง TikTok ก่อนอ่ะยิงอะไร
อ่ะยิง TikTok หรือเฟซ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนะ
ค่ะ
ยิง Facebook นะครับทุกคน
ยิง Facebook ใช้คลิปหรือใช้รูป
ใช้คลิปค่ะ
ใช้คลิปนะคลิปอะไร
คลิปถอนเงิน
นั่น บอกแล้วว่าคลิปถอนเงินคลิปถอนเงินใครถอนเงินตัวเอง
ที่ถอนเงินตัวเอง
อ่าคลิปถอนเงินตัวเองก็บอกไปแล้วประมาณเท่าไหร่ที่ถอนไป
ค่ะก็สองหมื่น
อืม
สิบสามมันสองหมื่นไง
อ๋อก็คือว่ามึงมึงตั้งใจว่าทำให้มีสองหมื่นแล้วคลิปถอนเงินเลย
ใช่ค่ะ
ต้องทำไมทำไมถึงต้องสองหมื่นทำไมไม่สามพันสี่พันห้าพันทำไมต้องสองหมื่น
อืม
มันจะไม่
เพราะว่าอะไรอ่ามันต้องมีคนดิ
มันจะไม่ว้าวไง
อ๋อ
ต้องว้าวต้องว้าว
มันจะไม่ว้าว
ใช่
แสดงว่าคลิปถอนเงินจะต้องสองหมื่น
ค่ะ
ในความคิดของมึง
ใช่แต่มันต้องเยอะกว่านี้ไปเรื่อยๆไงในสองหมื่น
อ่าโอเค อ๋อ ยิ่งเยอะยิ่ง
ยิ่งดียิ่งแบบปัง
อ่ายิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะ
ก็ตอนนั้นคือ เอาไม่เป็นไร
ก็พูดสิอีสัตว์
<laughs> ลืมละ
พรุ่งนี้ไปถอนเงินครับอัดคลิปนะ ต้องคลิปถอนเงินนะมาถึงจะเงินเข้าดีพี่ต่ายก็เนี่ยให้พี่ต่ายไปแชร์เนี่ย คลิปก็ถอนเงินเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวล่าสุดเนี่ยถอนเงินเยอะๆแล้วก็ไปอัดคลิปนะยิ่งคลิปถอนเงินเยอะยิ่งน่าเชื่อถือใช่ไหมเออมีคลิปถอนเงินอย่างอื่นไม่
ใช่ค่ะ
work หรอก นั่งไปถ่ายรถคู่ โอ้ยเนาะ มือถือเครื่องนี้หาเงินเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่นะ
แสนสอง
แสนสองมือถือเรื่องนึงคือแบบไม่ได้
อืม
เอา iPhone ก่อนไม่ ไม่ต้องซื้อ iPhone ไอไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ iPhone Pro พี่ต่าย search ดูนี้เอาที่ออกมาใหม่ไอสัตว์มึงซื้อเลย เดี๋ยว iPhone สิบสอง
ตัวไหน
ตัวสีม่วงสวยสัตว์
เอา
พี่ต่ายราคาเท่าไหร่ ไม่ไม่มึงต้องซื้อ iPhone สิบสองเลย
ค่ะ
อีสัตว์อย่าเถียง
อืมมึงต้องเชื่อบอสนะพวกเนี้ย
ค่ะเชื่อเชื่อ
เนี่ยสีม่วงเนี่ยเดี๋ยว มึงไปซื้อเลยอีทุเรศไอ้ที่ใคร โอ้โห ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ทำไมถูกจัง
ถูกสิมันมีแปดลำโพงอ่ะ เอา ไม่ใช่ คนละรุ่นคนละรุ่นคนละรุ่น